สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee
แมรี่ อึ้งรังษีนะคะ สวัสดีค่ะ
กับรายการคบบัณฑิต Meet Mary นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาให้ไอเดียหรือข้อคิดความสำเร็จนะครับ ในหัวข้อเรื่อง วิธีเอาชนะความรู้สึกด้อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับ น้องๆที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่หรือเป็น กำลังสร้างตัวขึ้นมาอยู่นะครับหลายคนเนี่ยอยู่ใน วัยที่กำลังกำลังเริ่มที่จะเป็น เริ่มที่จะโตขึ้นมาเนี่ยก็ก็จะต้องมา ประสบกับปัญหาด้านนี้ก็คือว่าผมเองก็เคยเจอนะตอนเด็กๆก็คือว่าเราเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆเรามองรอบๆข้างไปแล้วเราก็เห็นเพื่อนๆเก่งกว่าเราทั้งหมดเลยเรามักจะเปรียบเทียบตัวเอง ตัวเราเองกับคนอื่นในแง่ที่ลบในแง่ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยพลังหดแล้วก็เอ่อเล่นกีฬาอะไรก็สู้เพื่อนไม่ได้อีกเอ่อเตะบอลอะไรก็ได้ไม่ได้อีกเอ่อแถมคนรอบข้างเราเนี่ยผู้ใหญ่อะไรก็ชอบพูดอยู่แล้วโอ้โหตัวเตี้ยเนี่ยเราเหมือนกับว่าทั้งชีวิตนี้ฉันฉันแย่แน่เลยทั้งชีวิตนี้ต่อไปเนี่ยฉันจะต้องเสียเปรียบคนอื่นตลอดชีวิตคุณคิดดูเอ่อ ผมเนี่ยตอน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 เด็กๆนี่ก็เลยแบบว่าก็ อนาคตเนี่ยกำลังจะเป็นแบบนี้ละอนาคตคือแบบนี้มีวิธีนะครับมีวิธีที่จะเอ่อ สำหรับคนที่เคยรู้สึกด้อยขึ้นมาหรือเคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในแง่ไม่ดีเนี่ยมีวิธีที่สามารถที่จะเอ่อกลบในเรื่องนั้นได้และสามารถที่จะ ทะยานสู่ความสำเร็จได้นะครับข้อคิดก็คือว่าให้พัฒนาความเก่งในด้านอื่นจนเรื่องนั้นเนี่ยจนเรื่องเรื่องอื่นเรื่องที่เรารู้สึกด้อยมันไม่สำคัญไปเลยมันไม่มันมันไม่มันไม่เกี่ยวถ้าจะไม่เกี่ยวกับชีวิตกันเลยชีวิตนี้มันขึ้นอยู่คุณโฟกัสไปที่ไหนเท่านั้นเองพอคุณโฟกัสไปเรื่องที่คุณเก่งไปเรื่องที่ เรื่องที่คุณเอ่อมันให้แรงบันดาลใจคุณมันทำให้คุณมีพลังเนี่ยทำให้เรื่องอื่นมันเหมือนกับไม่ค่อยสำคัญไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าเรายิ่งไปโฟกัสตรงนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไปโฟกัสตรงนั้นด้วย <laughs> เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เราไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยจะโดดเด่นแล้วอย่างเช่นเรื่องที่ผมตัวตัวเตี้ยกว่าแมรี่เนี่ย <laughs> เป็นไงแมรี่ไม่ค่อยสนใจแล้วใช่ไหมจริงเปล่าแมรี่
ไม่สนใจ
<laughs> เขาสนใจเรื่องที่เป็นจุดเด่นของผมมากกว่าจริงไหมแมรี่
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง จริงๆแล้วเราเราไม่ควรจะเปรียบเทียบตั้งแต่แรกนะคะ คือขั้นตอนแรกคือห้ามเปรียบเทียบเลยนะคะ
อืมอืม
อันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกิดผลดีนะคะ มันไม่ได้เกิดอะไรที่ดีเอ่อถ้าเรานั่งคิดโอ้คนนั้นทำทำนี้เก่งกว่าเรา อันนี้ก็เก่งกว่าเรา
อืม
อันนี้
อืม
มันไม่ดีเพราะว่าโฟกัสของเราพลังสมองของเราไปไปอยู่ในสิ่งที่ลบนะคะ ไปอยู่ในสิ่งที่แย่ เพราะฉะนั้นห้ามไม่ต้องเปรียบเทียบไม่จำเป็นนะคะ
อืม อืม
เราก็นึกในสิ่งที่ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองชอบ ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองเก่งนะคะ
อืม
เราก็โฟกัสพลังสมองไปในจุดนั้นนะคะ ไม่ต้องสนใจว่าคนไม่ต้องสนใจเลยว่าคนอื่นทำเก่งกว่าเรา
อืม อืม
หรือเราเราเก่งกว่าเขา อันนี้ไม่ต้องคิดเลยแค่โฟกัสกับตัวเองว่าอันนี้เราชอบ
อ่า
อันนี้เราทำได้ เราก็พัฒนาในสิ่งนั้น
อืม
แล้วความรู้สึกด้อยนั้นมันจะค่อยๆหายไปนะคะ
อืมอืม
อ่าเราจะเริ่มมั่นใจขึ้น แล้วพอพอมีความมั่นใจขึ้น
อืม
คือไปสู้กับเขาได้นะคะเราจะไม่จะไม่กลัว
อืมอืม
จะไม่ เอ่อคิดว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะไปสู้กับเขาคือ
อืม
คุณทำได้
อืมอืมโอเคเอ่อ
นี่วัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> นี่
มาแล้ว
ถ้าคุณได้ยินเสียงอยู่ใน background นะครับนี่คนนี้ครับคนนี้ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับก็เอ่อขอให้พรทุกคนนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมเยียนเราได้ในเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท ออร์ก นะครับ b u n d i t ดอท o r g slash shop นะครับแล้วสุดท้ายนี้ขอให้พรทุกคนนะครับให้เอิ่มรักกันเยอะๆแล้วก็มีความสุขเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ถ้าอยากติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จดีๆนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะครับ อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel ที่นี่นะครับ มีตอนนี้มีวิดีโอเกือบ สามร้อย วิดีโอแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชีวิตหลายคนไปมากเลยนะครับ ความมุ่งมั่นของผมอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยได้พัฒนาชีวิตตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ